ผู้หญิงแบบไหนจะสามารถกุมอำนาจผู้ชายได้ ก็คือผู้หญิงที่มีโหนกแก้มนูนและใหญ่ มองจากด้านหน้าแล้วเห็นโหนกแก้มชัดเจนมาก ผู้หญิงแบบนี้ค่อนข้างบ้าอำนาจ ถ้าผู้ชายคนไหนมีแฟนโหนกแก้มแบบนี้ก็จะถูกสั่งการตลอด สั่งให้ไปทำนู่น สั่งให้ไปทำนี่นะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายชอบแบบนี้ไหม เพราะว่าผู้ชายบางคนก็โอเคนะครับ รับได้ ฉันจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำตามอย่างเดียวก็พอนะคุณสั่งมาได้เลย เป็นเจ้าแม่ได้เลย เป็นแม่คนที่สองได้เลย แต่ถ้าคุณไม่อยากถูกควบคุม คุณก็ไม่ควรเลือกผู้หญิงโหนกแก้มใหญ่ๆ สูงๆแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นหยินหยางหมดนะฮะ มันมีข้อดีมีข้อเสียนะครับ ส่วนผู้หญิงที่มีโหนกแก้มแบบนี้ คุณเองก็ต้องรู้ตัวด้วยนะครับ ทำทุกอย่างให้พอดี ชีวิตคุณจะได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ